สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นชีวิตจริง ประสบการณ์จริง เหตุการณ์จริงของเทรดเดอร์ท่านหนึ่งนะครับที่กว่าจะผ่านการเทรดในแต่ละวันมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโปรดดูคลิปนี้ให้จบแล้วทุกท่านจะรู้ว่าชีวิตจริงของ Full Time Trader ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับยังไงไปดูกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ iq option นะครับ iq option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสำหรับเช้านี้นะฮะเป็นเช้าวันธรรมดานะครับที่อะไรไม่รู้ทำให้ผมดลใจมาเปิดในช่วง โอ ดี ซี ที่ใกล้จะหมดเวลาที่เหลือเวลาอีกห้านาทีแบบนี้นะฮะพอผมเปิดกราฟเข้ามาเนี่ยผมก็เข้าออเดอร์เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่ากราฟยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันใกล้จะหมดเวลาของ โอ ดี ซี ที่แปดโมงแล้วนะฮะผมก็เลยเบิ้ลไปนะครับเพื่อหวังว่าผมจะจบงานภายในสองไม้นะครับแต่จุดเริ่มต้นมันก็เริ่มต้นมาจากตรงนี้แหละที่ผมเข้าออเดอร์ไปแล้วกราฟมันไม่เป็นดั่งใจแบบที่ผมต้องการนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเปิดเข้ามาแล้วกราฟทำไมเป็นแบบนี้นะครับแล้วออเดอร์เนี้ยผมก็แพ้ไปนะครับเมื่อออเดอร์เนี้ยผมแพ้ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอารมณ์มันเข้าครอบงำละนะครับเริ่มรู้สึกว่าอยากได้คืนละนะครับผมก็เข้าออเดอร์ไปอีกหนึ่งออเดอร์ติดติดกันแบบนี้นะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับแล้วผมก็มาเบิ้ลที่ออเดอร์นี้อีกนะครับด้วยความที่ผมมองว่ากราฟมันจะต้องลงนะครับแต่ด้วยอะไรไม่รู้นะฮะทำให้ผมเบิ้ลไม้นี้ไปนะฮะ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยอารมณ์ผมเริ่มมีอารมณ์มากขึ้นนะครับ เริ่มหัวอุ่นๆละนะครับ ผมคิดว่าถ้าไม้เนี้ยชนะกราฟวิ่งลงมาสามไม้ ผมก็จะจบงานนะครับ เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกแค่ ห้า นาที โอ ดี ซี ตอนเช้าวันธรรมดาจะปิดนะครับ แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่หวังนะฮะ กราฟมันพุ่งขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ทำให้ผม แพ้ไป หกร้อย เหรียญกับชนะคู่ อี ยู อีกแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญ นะฮะ นั่นทำให้ตอนนี้ นะครับ เงินในพอร์ตก็ลดต่ำลงนะครับ อารมณ์เริ่มเข้าครอบงำ นะฮะ ผมมาเข้าออเดอร์ตรงนี้ที่แนวรับตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วดูจังหวะการเบิ้ลของผม นะครับ ผมเบิ้ลไปสี่ไม้นะ แปดร้อย เหรียญนะฮะ ไม้ละสองร้อยเหรียญ นะฮะ ช่วงนี้อารมณ์ผมเริ่มมาเต็มๆละ ผมเบิ้ลไปแล้วผมก็นั่งมองกราฟไป นะฮะ ใจมันก็ตุ้มๆต่อมๆว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม้นี้แพ้นะฮะ ผมก็เกือบหมดพอร์ตเลยนะ นะพันกว่าเหรียญที่อยู่ในพอร์ตตอนแรกที่เริ่มต้นนะฮะ กับด้วยเวลาที่ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันที่ทำให้ผมเปิดกราฟมาตอน เจ็ดโมงห้าสิบห้า แล้วออเดอร์นี้ผมก็ win ไป นะครับ ทำให้ได้เงินมา สามร้อย กว่าเหรียญ นะครับ แต่ยังติดลบอยู่นะฮะ ตอนแรกเริ่มมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเหรียญ นะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มกระวนกระวายใจแล้วว่าเวลามันเหลืออีกแค่ สาม นาทีนะครับ โอ ดี ซี จะปิด พยายามหาทรงกราฟที่ เข้ามือที่สุด นะครับ แต่ก็ตอนนี้กราฟก็ยังไม่เล่น กับเส้น เอส เอ็ม เอ สาม ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า สักที แล้วเวลามันก็เหลือน้อยลง ยิ่งเวลาบีบนะฮะ มันยิ่งทำให้เรากดดันสำหรับการเข้าออเดอร์มากขึ้น แล้วก็ยังติดลบอยู่ ห้าร้อย กว่าเหรียญ นะครับ ผมก็ไล่หาทรงกราฟไปเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นทรงกราฟทรงนี้ที่เป็น price action แดงกลืนกิน นะครับ มีจังหวะที่จะเข้าออเดอร์สำหรับออเดอร์นี้นะฮะ ทรงกราฟเริ่มสวยนะ แต่ออเดอร์เนี้ยจังหวะเนี้ยน่าสนที่สุดนะครับ มีจังหวะที่รอกราฟ reject นะครับ มีจังหวะกราฟ reject อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีเส้น grid ผมก็เลยเข้าออเดอร์นี้ไป เพื่อหวังว่าออเดอร์นี้จะวิ่งลงมาตาม price action แดงกลืนกิน นะครับ แล้วกราฟก็วิ่งมานะ วิ่งลงมา แป๊บหนึ่งแล้วก็โดนแรงซื้อดันขึ้นไปนะครับ ทีนี้กราฟก็อยู่ตรงแรงซื้อกับแรงขายอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ก็ทำให้ผมตุ้มๆต่อมๆไปนะฮะ ออเดอร์นี้ ก็โดนแรงซื้อดันขึ้นไป แล้วก็ไม่เป็นอย่างที่หวังนะฮะ Price Action ใช้ไม่ได้ผล นะครับ ทีนี้ผมก็แพ้ไปอีก สองร้อย เหรียญนะครับ ทีเนี้ยดูเวลาเหลืออีกแค่หนึ่งนาที นะครับ โอ ดี ซี จะปิด ใจผมยิ่งกระวนกระวายหนักเลยนะครับ ทีนี้ทรงเนี้ยกราฟเริ่มสวย นะครับ แล้วผมก็เบิ้ลไป โดยที่อะไรดลใจให้ผมเบิ้ลสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะครับ ดูจังหวะที่ผมเบิ้ลก็จะรู้ว่าผมอารมณ์ผมเป็นยังไงนะครับ ผมเบิ้ลไปอีก แปดร้อย เหรียญนะฮะ ไม้ละ สองร้อย เหรียญนะครับ ผมคิดว่าถ้าออเดอร์นี้แพ้แล้ว โอ ดี ซี ก็หมดเวลาพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ หมดพอร์ต ก็ จิตใจนะขนาดนั้นหัวร้อนแล้วอารมณ์มาเต็มนะครับ แต่จังหวะกราฟมันได้นะครับ ผมก็เลยเข้าออเดอร์ที่ออเดอร์นี้ไปนะครับ แล้วสุดท้ายออเดอร์นี้ก็ win นะครับ ได้กำไรมา หกร้อย กว่าเหรียญ นะครับ แล้วผมก็ยังหากราฟต่อนะ เพื่อหวังว่าผมจะได้กราฟในอีกแท่งหนึ่ง นะฮะ ถ้าได้อีกแท่งหนึ่งผมก็จะมีกำไรตามเป้านะครับ ผมก็หากราฟไปเรื่อยๆนะ เวลาก็กระชั้นชิดมาเรื่อยๆนะครับ คือถ้าหมดแท่งเนี้ย เวลาก็จะจบ โอ ดี ซี พอดีนะครับ แล้วสุดท้าย นะครับ เวลาก็หมด ผมก็เข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เวลาจบแล้วนะฮะ สุดท้ายแล้วเวลาก็หมด สำหรับ โอ ดี ซี ตอนเช้าตอน แปดโมงนะครับ ห้า นาทีที่ผ่านมานะฮะ ทำให้ผมเรียนรู้เรื่องอารมณ์ได้เยอะมากเลยทีเดียว นะครับ ใน ห้า นาทีที่ผ่านมาที่ผมกดเบิ้ลเยอะๆ สุดท้ายแล้วผมทำกำไรไปแค่ สิบแปด เหรียญเอง หกร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งเป็น หกร้อย กว่าบาทใน ห้า นาทีที่อารมณ์ผมได้พลุ่งพล่านมากๆ แล้วก็ถ้าแพ้ไปอารมณ์วันนั้นก็น่าจะหนักอยู่พอสมควรนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ออเดอร์สุดท้ายก็ทำให้ผมกลับมาได้ที่กำไร หกร้อย กว่าบาท แต่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับอารมณ์ที่ผมต้องแบกรับใน ห้า นาทีนั้นเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับระยะเวลาการเทรดแค่ ห้า นาทีก่อนที่ โอ ดี ซี จะปิดนะฮะ ก็อะไรดลใจให้ผม ลุกมาเปิดกราฟตอน เจ็ดโมงห้าสิบห้า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วนะฮะกำไรที่ได้คือ หกร้อย กว่าบาท นะครับ กับทุนที่เกือบจะหมดพอร์ตนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มกันเลย เห็นไหมครับว่าทุกการเทรดมีความเสี่ยงเสมอนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยการเทรดเนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นกับอารมณ์เราเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราคุมอารมณ์ไม่ได้หรือคุมอารมณ์ได้ไม่ดี ก็มันก็สามารถที่จะทำให้เราเงินหมดพอร์ตได้นะครับ ถึงแม้คุณจะเก่งมาจากไหนก็ตาม ถึงแม้คุณจะเป็น full time trader ก็ตาม ถึงแม้คุณจะโดนฝึกฝนมาอย่างหนักก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเพียงแค่อารมณ์ชั่วพริบตาเดียวที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันให้ดีพอ มันก็สามารถทำให้เราเกือบจะหมดพอร์ตได้ หรือก็ล้างพอร์ตได้ นั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆนะฮะ พยายามฝึกฝนวินัย พยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ดีที่สุด มันอาจจะยากนะ แต่มันก็ต้องฝึกฝนแล้วเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด iq option ก็สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะพูดคุยสอบถามหรือมีคำถามนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปพูดคุยกับพวกเรานะครับผมก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ